วันที่ 11 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของนายสรชาย ครองยุทธ นายอำเภอศรีเมืองใหม่ ประสานสาธารณสุขอำเภอศรีเมืองใหม่ โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 โดยมีผลดำเนินการดังนี้ จำนวนผู้มารับการฉีดวัคซีน 232 ราย ฉีดไฟเซอร์เข็มที่ 1 จำนวน 20 ราย ไฟเซอร์เข็มที่ 2 จำนวน 36 ราย ไฟเซอร์เข็มที่ 3 จำนวน 175 ราย ไฟเซอร์เข็มที่ 4 จำนวน 1 ราย ซึ่งดำเนินการฉีดณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองขุ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำหมาใน และแผนก OPD โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ วันที่ 11 มกราคม 2565 นายนคร สิริปริญญานันท์ นายอำเภอเมืองอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกำนัน และผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ให้การตรวจเยี่ยมผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด และจังหวัดกลุ่มเสี่ยงที่เข้ามายังพื้นที่ ปรากฏว่าไม่พบผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด และจังหวัดกลุ่มเสี่ยงที่เข้ามายังพื้นที่ วันอังคารที่ 11 มกราคม 2515 ตามนโยบายของนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การอำนวยการของนายชินวัฒน์ ทองปรีชา นายอำเภอม่วง 30 สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ดำเนินการดังนี้ ติดตามเคสคลัสเตอร์ที่มีการระบาดที่ร้านเอกมัย เปิดโรงพยาบาลสนาม ณ ศูนย์การคณะสงฆ์ภาค 10 จำนวน 150 เตียง ขอความร่วมมือผู้ขายของตลาดนัดชุมชน ปิดตลาดเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 วันที่ 10 มกราคม 2565 นายปัญญา สัมภวงศ์ พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายเจ้าหน้าที่กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานชั่งตวงเขตวัด 2-4 อุบลราชธานี ตรวจสอบจุดรับซื้อยางพาราในพื้นที่อำเภอนาจะหลวย ซึ่งได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อขายยางพารา จากการตรวจสอบพบว่าจุดรับซื้อยางพารามีการปิดป้ายแสดงราคารับซื้อชัดเจน และตรวจสอบเครื่องชั่งน้ำหนักถูกต้อง โดยขณะนี้ราคายางพาราในพื้นที่ ราคากิโลกรัมละ 20-21 บาท ทั้งนี้ได้กำชับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามพรบ.ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พุทธศักราช 2542 อย่างเคร่งครัด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการติดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแห่งใหม่ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้ว ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 จังหวัดอุบลราชธานี โดยศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดี ได้ตรวจความพร้อมสถานีชาร์จ EVPEA มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัย ใกล้ประตู 1 ตรงข้ามลานพอก วันที่ 12 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายพงศักดิ์มูลสาร นายธรทานชินโกมุต รองนายกเทศมนตรี และหัวหน้าส่วนราชการรับมอบข้าวหอมมะลิ และข้าวเหนียวดำ จำนวนกว่า 7 ตัน และน้ำดื่ม 500 แพ็ค จากนายวรสิทธิ์ กรันตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 อุบลราชธานี ประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรม เพื่อส่งมอบให้กับผู้กักตัวในเขตเทศบาลอุบลราชธานี โดยมีชุดทานน้ำใจจากสภากาชาดไทยร่วมมอบด้วย นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี จัดเจ้าหน้าที่สำนักช่างลงพื้นที่ประดับตกแต่ง ติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจและปลอดภัยแก่ผู้สัญจรไปมา ณ บริเวณใต้สะพานรัตนโกสินทร์ 200 ปี กับสะพานเสรีประชาธิปไตย วันพุธที่ 12 มกราคม 2565 นายกแอน กัญญพัฒน์ วีรพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ มอบหมายนายชัยยงโคตสิน ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ และเจ้าหน้าที่ทีมงานบำรุงทางกองช่าง ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาซ่อมแซมถนนชำรุด จากอนามัยบ้านด้ามพร้า บ้านนาอุดม หมู่ที่ 19 เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สัญจรไปมาได้สะดวกขึ้น วันที่ 12 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.นายแพทย์สวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนสวัสดิการสังคม จังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 12 มกราคม 2565 นายแพทย์สวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี รับมอบสิ่งของบริจาค จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนสิรินธร และกระเช้าผลิตภัณฑ์ชุมชนปฏิทิน กฟผ.สวัสดีปีใหม่ โดยสิ่งของบริจาคประกอบด้วย ชุดที่นอนพร้อมหมอนจำนวน 30 ชุด เตียงกระดาษจำนวน 30 เตียง ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ในโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลเฉพาะกิจ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019